อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ ก็วันนี้เราก็เดินทางมาถึง part สุดท้ายของ ARK Supreme แล้วนะ ก็วันนี้เราเหลือบอสตัวสุดท้ายคือบอสตรงแท่นนะ ก็วันนี้เราจะมาตีมันกันนะ โดยใช้ไอ้เจ้าหมากับเจ้าแมงมุมนะ ที่เราจับมา มา เราจะมาสอยมันกัน ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่า งับ งับ มา คือแล้วก็ไอ้เจ้ากีก้าครับ มันเพิ่งเกิด แม่งอย่างแสบเลย <laughs> คือ อื้อหือ จะจบแล้วอ่ะ เองเพิ่งมาเกิด จะบ้าตาย บ้าตายรายวัน แม่งปวดหัวจริง <laughs> เลเวลยี่สิบห้านะ มันอยู่ตรงเขาฝั่ง หลังบ้านเราอ่ะ เออ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ เขาตรงบึงมรณะ แม่งแสบมาก โอ้โห หาแทบตายไม่ออก เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย ไอ้บอส มาเอง เอาดิ นี่ลิงนี่วะ มาดิ มาดิ เฮ้ย เองบอสนะ ทำไมเองกากอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย อุกกาบาตไปแดกดิ เออ แช่แข็งดิ เฮ้ย งับมัน เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย เอาดิ ที่อะไรวะ อันนี้บอสเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ บอสทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย ไอหมอนี่มันโหดมากเลยนะ อะไรวะ <laughs> บอส ทำไมกีกี้อย่างงี้วะเนี่ย ริปเปอร์ยังโหดกว่าเลย ยังถึกกว่าเลยอะแหม อ่ะ กลับบ้านกลับบ้าน ไป กลับบ้าน Go home หมดแล้ว Ark Supreme คือที่จริงมันน่าจะโหดกว่านี้นะ คือผมก็งงเหมือนกันนะ Mod ตัวเนี้ย คือหรือหรือว่าเราตั้งค่าโหดเกินไปเหรอ ผมว่าไม่ใช่นะ อ้าว นี่หมอนี่ กระโดด สับ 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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย ขวานสับ คือเราตั้งค่าโหดไปเลย ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ขนาด เนี่ย มันยังสู้ไอ้บอส บอสปลดล็อก เอ่อ ปลดล็อก อันนั้นน่ะ เอเซนส์ยังไม่ได้เลยอ่ะ อ๋อ ไอตัวพวกนี้นะ เนี่ย แล้วไอตัวเนี้ยยังสู้ไอ้บอสสีม่วงยังไม่ได้เลยเนี่ย เออ งงว่ะ คือ ผมว่ามันแปลกๆตั้งแต่เลเวลแล้วนะ คือจับมาตั้งแต่เลเวลหกร้อยอย่างเงี้ย พอจับมามันก็เก้าร้อยแล้วใช่ไหม มันก็โหดอยู่อยู่ดีอ่ะ เออ มันอาจจะไม่ค่อยสมดุลก็ได้นะผมว่านะ เหมือนบอส Desert อ่ะ มันน่าจะโหดแต่มันก็ไม่โหดครับ ส่วนไอ้ Ripper แม่งอย่างถึก <laughs> เออ แปลกดี คือผมว่าเขาน่าจะพัฒนาอยู่มั้งนะ มันต้องใช้เวลาในการปรับกว่าจะให้มันสมดุลนะ อ่ะ ช่างมัน เรามีหน้าที่เล่นก็เล่นนะ แต่แค่แบบวิจารณ์เฉยๆ คงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> อ่ะ ตามธรรมเนียมของเราเรามาทัวร์บ้านกันดีกว่านะ ว่าเรามีอะไรบ้างนะ ไหนๆก็ part สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็จะมี Godly นะ เป็นริวสุดโหดเลยไอ้สองตัวเนี้ย กับบลัดแมเทอร์ แล้วก็นิวเคลียร์ฟีล็อกนะ สองตัว แล้วก็แวมไพริสริปเปอร์นะ แล้วก็จะมีเนี่ยไฟอันคิโล แล้วก็เอเปกกอริล่านะ เอเปก อะไรวะเนี่ย เดริซิโนซอรัสนะ แล้วก็ไฟไลออน อิเล็กทริกแบทเทอร์ โดดิก <laughs> ชื่อไดโนเสาร์แม่งอ่านยากนะ แล้วก็โทนี่ดากอนนะ แล้วก็จะมีพรามอันโลชุดใหม่นะ ชุดเก่าตายไปแล้ว แล้วก็มีเอเปกนะ แล้วก็ยูไทเรนัส แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโกเลมนะ เอาไว้คราฟหิน แล้วก็มีพี่เบิ้ม พาราเซอร์นะ แล้วก็จะมีน้องหมาพรามวูฟ แล้วก็ออสเฟนริวนะ ตัวเล็ก เซเบอร์ทูธ แล้วก็ไอ้นก ดิโมโพลดอนนะ นี่ก็จะเป็นอันคิโลเอาไว้ตีหินนะ แล้วก็จะมี จาโบร แล้วก็จะมีตัวกาชานะ นี่ก็พาราโนดอน แล้วก็ตัวออกไข่ของเรา ดิโล แล้วก็เคนโทร แล้วก็อันเคโร แล้วก็อัลโลซอรัสนะ นี่ก็เป็นตัวธรรมดานะ ช่วงต้นเกม แล้วก็โดโด นี่ก็เตาเผาเหล็กนะ ก็ไม่มีอะไรนะ เหล็กนั้นเลย ผมว่ามันใช้ไม่เยอะหรอกนะ แล้วก็จะเป็นตู้เก็บของเนี่ย แล้วก็ตู้เก็บกาชานะ นี่ก็เป็นเตาเผา เตาย่างเนื้อ น้ำ แล้วก็โต๊ะธรรมดา โต๊ะคราฟของ Mod โต๊ะยาของ Mod นะ เออ อันนี้ก็จะเป็นพืช นี่ก็จะเป็นของ Mod แล้วก็จะมีผึ้งนะ ค้างคาว เนี่ยก็จะมีแปลงผักนะ ที่เราปลูกไว้ ไว้ทำกิบเบอร์นะ ก็จะมีอาเจนแล้วก็กิฟฟินสองตัว แล้วก็จะมีหุ่นกระป๋อง ก็ไดโนเสาร์ไม่เยอะนะ หรือว่าผมเล่นผิดแผนที่ก็ไม่รู้นะ คือที่จริงมันมีโดโดเร็กด้วยนะครับ แล้วก็นะ กิก้านะ แล้วก็พรามทีเร็กอะ แต่ของเรามันไม่เกิดครับ ผมก็ไม่รู้ว่า Mod มันชน Mod ตัวไหนนะ คือผมลงแค่ Supreme อันเดียวนะ นอกนั้นก็จะเป็น mod mod ยา mod ปลูก เนี่ย mod ปลูกพืช แล้วก็ mod S Plus นะ ก็มีแค่นี้นะ ที่ลงอ่ะ เออ ก็จะมี teleport ผมว่ามันน่าจะอยู่ที่แผนที่มากกว่านะ แผนที่ของ mod อ่ะ ก็สำหรับใครที่จะเล่น mod อ่า Supreme นะ ผมแนะนำให้ไปเล่นแผนที่ Ragnarok ครับ เอาไว้ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะ แล้วก็คำแนะนำนะ สำหรับ mod ตัวนี้ก็เป็น mod ที่ดี mod หนึ่งนะผมว่านะ ถ้าไดโนเสาร์เกิดเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ถ้าเขาเอามนุษย์ออกไปจะดีมากเลยครับ มนุษย์ลิงที่ปาระเบิดอะ เออ แล้วก็ ปรับความสมดุลอีกสักหน่อยนะ ผมว่ามันจะเป็นเหมือน Primal Fear สอง เลยอะ เออ บอสก็ปรับอีกนิดนึงนะ บอสตรงแท่นนี่ มีเซอร์ไพรส์สองตัวครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะ ยังไงก็ลากันไปก่อนสำหรับ Ark Supreme